ค่ะสำหรับตัวอย่าง หกจุดสอง นะคะ ก็ให้หาพจน์ที่หายไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เราจะทราบ เอ หนึ่ง แล้วก็ทราบ เอ เอ็น ถ้าเราทราบ เอ หนึ่ง แล้วก็ทราบ เอ เอ็น นะคะ ตัวไหนก็ช่างอาจจะเป็นพจน์ที่สาม หรือว่าพจน์ที่สี่ พจน์ที่ห้า ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องทราบ เอ หนึ่ง นะ เราจะใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ อาร์ หนึ่ง อ่ะ เอ หนึ่ง อาร์ กำลัง n ลบหนึ่ง แทนค่าหา r ได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าวิธีทำมันทำยังไง เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง เอ เอ็น ของเราคือเท่าไหร่คะ เอ เอ็น ของเราตัวนี้มันคือ เอ สาม เป็น สิบสอง เอ หนึ่ง ของเราคือ สาม R เรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ n ของเราในเมื่อตรงนี้คือ เอ สาม ตรงนี้ก็คือ n ก็คือ สาม สามลบหนึ่ง สิบสอง เท่ากับ สาม สอง เอ่อ สามลบหนึ่งได้ สอง ย้าย สาม จากคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ อ่ะ เราก็ดูว่าอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่นะคะ ให้แต่เนี้ยตัวเนี้ยเด็กๆต้องระวังให้ดีนะคะ เด็กๆจ๋า หนูต้องระวังระวังอะไร ระวังตรงที่ว่าเลขชี้กำลังตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนคู่ มันเป็นเลขคู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เรารู้แหละว่าสองคูณสองกำลังสองมันได้เท่ากับสี่ใช่ไหม มันจะแยกเป็นสองกรณีทันทีเลยนะ เพราะว่ามันจะมีอะไรคะ มีสองกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหม จะเป็น r กำลังสอง เนี่ยกรณีแรก กรณีที่สองคือลบสองทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับสี่เหมือนกัน ก็จะเป็นลบสองกำลังสองเท่ากับ r อ่ะ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นเลขคู่นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นเลขคู่มันจะแยกเป็นสองกรณี แต่ถ้าเป็นเลขคี่ก็กรณีเดียวเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูสองกำลังสองได้เท่ากับ r กำลังสองมันเท่ากัน ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากัน ฐานก็ต้องเท่ากัน ดังนั้น r ข้อนี้เท่ากับสอง ตรงนี้เหมือนกันเลยเท่ากันใช่ไหม เลขชี้กำลังเท่ากัน ฐานก็ต้องเท่ากัน ดังนั้น r ก็เท่ากับลบสอง ข้อนี้ก็จะได้ว่า ดังนั้น อ่ะ เขาให้หาพจน์ที่หายไป อันนี้เราเพิ่งได้แค่ r เอง ยังไม่จบ <laughs> โอเคค่ะ เราก็เอาสองมาคูณเลย ตรงนี้ก็คือ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ก็เป็น สาม คูณ สอง เท่ากับอะไรคะ สาม สอง เป็นหก หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ เอ สอง เป็นอะไรได้อีกลูก เอ สอง เป็น เอ หนึ่ง คูณ r r ของเราก็มีสองค่าใช่ไหมลูก เอ หนึ่ง คือ สาม สาม คูณลบสอง ก็เป็น สาม คูณลบสอง เป็นลบหก อ่ะตัวนี้คือเราจะทำไปทีละฝั่งแล้วกันเนาะเพื่อเพื่อความไม่งุนงงของเราเนาะอ่ะต่อไปเราลองเช็คดูซิว่าอ่ะ เอ สาม มันจะเท่ากับสิบสองจริงไหมมันคือ เอ สอง คูณ R เอ สอง ของเราคือสิบสองเอ่อ เอ สอง ของเราคือหกตรงนี้ R ฝั่งนี้ R ฝั่งนี้คือสองนะหก สอง สิบสองตรงไหมตรงโอเคอ่ะต่อไปหา เอ สี่ เอ สี่ คือ เอ สาม คูณ R เอ สี่ คือสิบสองเอ่อ เอ สาม คือสิบสอง R คือสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ต่อไป เอ ห้า เอ ห้า ก็คือเอา เอ สี่ คูณ R ก็คือยี่สิบสี่คูณสอง ยี่สิบสี่ สองเป็นสี่สิบแปดพจน์ที่หายไปตัวแรกก็คือมีหก สิบสอง ยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบแปดกรณีนี้ก็คือ R ต้องเป็นสองนะคะอ่ะถ้ากรณีที่ R เป็นลบสอง เอ สอง เราหาไปแล้วเราเช็ค เอ สาม สิถึงมันไม่หายเราลองเช็คดูว่าเฮ้ยมันถูกเปล่านะคะอ่ะ เอ สอง คูณ R เอ สอง ของเราคือเราหามาแล้วว่ามันเป็นลบหก R ของเราคือลบสองลบคูณลบกลายเป็นบวกหก สอง สิบสองตรงไหมคะตรงนี่ไงคะมันถึงได้แยกเป็นสองกรณีนะคะอ่ะทีนี้ต่อไป เอ สี่ ของเราก็คือเอา เอ สาม คูณด้วย R เอ สาม คือสิบสองคูณ R R คือลบสองลบคูณบวกเป็นลบสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ เอ ห้า เท่ากับ เอ สี่ คูณ R เอ สี่ คือลบยี่สิบสี่ R คือลบสองลบลบเป็นบวกยี่สิบสี่คูณสองเป็นสี่สิบแปดดังนั้นพจน์ที่หายไปมีอะไรบ้างคะลบหกลบยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบแปดโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ